สำหรับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือระบบ ถังเก็บน้ำของเรา ปัจจุบันเราจะใช้น้ำฝนก่อน เนื่องจากเป็นฤดูฝนเราจึง ต่อท่อรางน้ำฝนลงมาที่ถัง ถังนี้เรามีจำนวนสองถังเป็นถังขนาดใหญ่ นะประมาณลูกละ รู้สึกจะ สองพัน ลิตรถ้าจำไม่ผิด แล้วในอนาคตเราก็มี ถ้าเกิดเป็นฤดูร้อนฤดูแล้งเราก็จะเอา น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งอยู่ใกล้ๆสวนของเรามาใช้โดยผ่าน สูบผ่านปั๊มแล้วก็สูบเข้ามาไว้ที่ถังเก็บ สองถังของเรา แต่ในปัจจุบันเราก็ต่อจาก ถังเก็บสองถังของเราแล้วมาเข้าที่ ที่ระบบกรองน้ำของเราซึ่งเป็นระบบของ อาจารย์โจรจันไดซึ่งเราก็พยายามที่จะ เลียนแบบและนำมาทำโดยมีการดัดแปลงแต่ว่าขั้นตอนของการทำงาน ก็คล้ายๆกับของอาจารย์โจร นะครับโดยถังแรกเนี่ยก็จะเป็นน้ำเข้ามา ข้างล่างแล้วก็มีระบบเขาเรียกว่ามีระบบ ทรายนะ ระบบหินมีระบบหิน มีระบบหินเป็นหินหยาบแล้วก็หินละเอียด หินนี่เราก็ไปเอามาจากแม่น้ำเป็นหินละเอียด น้ำเข้าจากข้างล่างขึ้นข้างบน สำหรับถังแรก เมื่อน้ำจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็จะมาระบบ ก็จะมาเข้าท่อนี้ท่อนี้ก็จะนำน้ำเข้าไป สู่ถังที่สองถังที่สองนี่ก็จะเป็นการกรองโดยจะมี ชั้นของหิน ทรายนะครับหินหินหยาบหินละเอียด แล้วก็ทรายตามลำดับ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นทราย ทรายละเอียดนะโดยจะทำเป็นชั้นๆมี เขาเรียกว่ามีผ้ามุ้งขั้นเป็นชั้นๆเหมือนถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็คงไปดูจาก คลิปของอาจารย์โจรจันไดที่สอน วิธีการอย่างละเอียด แต่ของเราเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการ เรียงถังในแนวแนวเรียงตามยาวเพราะมันจะเปลืองพื้นที่เราจะใช้วิธี เรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยเพราะมันจะต้องการประหยัดพื้นที่ แล้วก็สำหรับ ถังสุดท้าย ถังสุดท้ายก็จะเป็นถัง อันนี้เราจะใช้ถังเล็กนิดหน่อยแต่ความสูงเท่ากัน เพราะเราต้องการเทสของน้ำ นะครับ ถังสุดท้ายนี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นถ่านอยู่ข้างบน ถ่านอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่านเป็นถ่านที่เขาเรียกว่าถ่าน อะไรเขาเรียกถ่านคุณภาพสูงที่ใช้กับระบบน้ำกรอง แล้วก็ผ่านทรายเป็นชั้นๆเพื่อจะกรองอีกทีเข้าสู่ อ่าน้ำขั้นสุดท้ายที่จะเอาไปใช้งานอันนี้ก็คือน้ำที่เราได้ อันนี้ก็น้ำที่เราได้ทำผมทำเป็น เป็น ก๊อกเพื่อจะเปิดดูว่า จะปริมาณน้ำหรือคุณภาพของน้ำเป็นยังไงแล้วก็ลอง สามารถ พูดได้เต็มปากเพราะยังเป็นน้ำฝนอยู่ยังเป็นน้ำฝนอยู่ ยังเป็นน้ำฝนแต่ว่าจุดที่ต่างจากของอาจารย์โจรคือหลังจากหนึ่งสองสามถังนี้แล้ว เมื่อเราได้น้ำที่ ที่พร้อมจะใช้งานเราก็จะ ต่อมาเข้ามาถังเก็บ นะครับถังเก็บของเราก็จะคือถังนี้ถังเก็บของเราประมาณพันลิตร นะครับถังเก็บประมาณพันพันหรือพันห้าร้อยจำไม่ได้ ตัวเลขไม่ได้เขียนเลย ก็อันนี้ก็คือถังเก็บ อ่ะถังเก็บแล้วเราก็ นี่ถังเก็บเราสามารถเข้าไปดูได้ตอนนี้ถังเก็บ ระดับของน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อจะเท่ากับระดับน้ำของถังที่กรองมานะครับน้ำในถังเก็บนี่อ่ะ เพิ่มถ่าย นี่น้ำในถังเก็บก็ค่อนข้างจะใสสะอาดนี่นี่ น้ำในถังเก็บของเรา จะอยู่ในระดับที่สูง เท่าเท่ากับน้ำในถังกรองนะครับ อีกประมาณคืบเดียวรู้สึกก็จะถึงขอบบน แล้วก็ในถังเนี่ยเนื่องจากตอน แรกเราไม่มั่นใจว่าจะมีน้ำออกมา น้ำจะล้นออกมาทางท่อนี้หรือเปล่าเราก็ใช้วิธี เจาะท่อเล็กน้อยให้ให้น้ำข้างใน ถังเราอาจจะต้อง ข้างในมีท่อนำ ท่อนำน้ำเข้าถังแล้วโดยจะผ่านกรอง เพราะนั้นถ้าเกิดว่าระดับของน้ำมันมันมันไม่สามารถจะจะมาถึงตรงจุดส่วนบนนี้ได้ ที่เห็นนี้นะครับเราก็จำเป็น เราก็จำเป็นจะต้องเจาะ เจาะในจุดที่คิดว่า น้ำลงมาแน่นะ น้ำน้ำออกมาได้แน่แล้วก็แล้วก็เอาแค่นี้อาจจะครึ่งหนึ่งของ ของท่อนะครับ แล้วน้ำก็จะลงไปสู่ถังอันนี้คือน้ำ ที่เราถ่ายไปครั้งแรกและนี่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเราเททิ้งหมดเลยเพราะเราจะทำการล้างระบบ ลงไปสู่ถังได้ ตอนนี้เราดูคุณภาพน้ำแล้วปรากฏว่าใสสะอาดดี ใสสะอาดดีแล้วหลังจากเราได้น้ำนี้แล้ว เราก็จะ พร้อมที่จะต่อเข้าบ้านนะครับโดยผ่านทางท่อนี้ท่อล่าง และไปเข้าปั๊ม ปั๊มตัวโน้น ปั๊มตัวโน้นก็จะจ่ายน้ำไปรอบบ้าน ปั๊มที่ใช้มาตรฐานตามบ้านทั่วๆไป อันนี้เหลือแค่ต่อท่อไปใช้เนื่องจากบ้านยังไม่เสร็จก็เลย ยังไม่ได้ต่อท่อ ต่อเข้าไปเข้ากับปั๊ม ก็ ก็ระบบถัง กรองน้ำของ อาจารย์โจรนะครับ โจรจันไดเราก็ทำได้ แต่ใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะเซตระบบได้ ให้มันให้มัน work ตอนนี้ก็ใครก็อยากจะดัดแปลง ก็อย่างผมก็ดัดแปลงเอาถังเก็บ ถังเก็บเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้พอกับ จำนวนคนประมาณสัก สามสี่ คนในบ้านต่อวัน ใช่ไหมเพราะว่าปริมาณน้ำของอาจารย์โจรที่ผลิตได้ต่อวันนี้จะวันละสามร้อยลิตร นะครับ แต่ถ้าตอนกลางคืนมันก็จะเก็บไปของมันไปเรื่อยๆ จนมันได้ปริมาณสัก พันลิตร ซึ่งผมก็คิดว่าเพียงพอต่อการใช้งานในครอบครัวขนาด สามสี่ คนต่อวัน นะครับ แล้วก็ สำหรับท่านใดมีข้อแนะนำหรืออยากจะสอบถามปัญหาว่าจะทำยังไงจะอะไรยังไงก็สอบถามมาได้เลยนะครับคอกม้า ThaiPony ที่ชุมพรยินดีให้คำตอบ ครับ